ไม่เป็นไรค่ะพี่อยู่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยพยุงครับเผื่อยืนไม่ไหวฮะ
อ๋อเหรอครับระวังกดไหลย้อนนะครับน้องขวัญข้าวครับ เมื่อกี้พี่ยืนดูอยู่นะครับ
อะไรคะ
คชาเป็นคนเดียวที่เต้นแบบมีอารมณ์สุดเลยนะครับ ขอโชว์เดี่ยวสักรอบได้ไหมสักนิดหนึ่งได้ไหมแบบอ๋อ
มันจะดีเหรอพี่
มันจะอ๋อนะอ๋อนะอ๋อเหรอ
อะไร
มันเรียกว่าโกรธไหลย้อน อันนี้คือมันสุดแล้วใช่ไหม มันสุดแล้วใช่ไหมคชามันสุดแล้วใช่ไหม
น้องบอกเอาแรงๆ
เดี๋ยวเต้นเต้นแรงๆไม่เอาแรงๆนะ
เออ
ข้างล่างตะโกนบอกว่าเอา
ให้ถูกให้ทำให้
เออ
แรงๆเอาแรงๆอย่างเดียวเลย
ถูก ใช้ศัพท์ให้ถูก
อีกทีหรือยังไง
ไอ้
อ่าดูเด็กคชาเขาแล้วเอออีกทีเป็นทีสุดท้ายแล้วกันนะอ่ะทีสุดท้ายคชาเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ผู้หญิงนิยมเล่นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
อ่ะโอเคโอเค
เออเนาะ
ดูแล้วมีอารมณ์สุดเลย
สุดสุดสุด
เอออ่ะเดี๋ยวเราถามความรู้สึกนะครับของเหล่าศิลปิน
ค่ะ
เอ เอฟ นะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก่อนนะครับว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากน้องไอซ์เลยนะจ๊ะ
อืม
ก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณสยามดารานะคะ ที่ให้โอกาสไอมาร่วมโยนโบลิ่งแล้วก็มาร้องเพลงในวันนี้
ครับ
ซึ่งไอโยนได้ดีมาก
ครับผม
ใครที่อยู่ในทีมไอซึ่งเป็นแฟนคลับพี่คชาด้วย
สะอาดไป
ครับผม
ก็คงจะดีใจกันไปตามๆกัน
ครับ เออ
ก็ต้องขอโทษไว้นะตรงนี้เลยนะ
ไม่เป็นไรแฟนคลับบอกไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรนะจ๊ะ
นะครับ อ่ะความรู้สึกของคชาบ้างจ้ะอ่ะ
ครับอย่างแรกก็ต้องขอบคุณสยามดาราก่อนนะครับ ที่วันนี้พาพวกเราสี่คนมาร่วมสนุกกับแฟนๆแล้วก็มาร่วมทำบุญกันด้วยในวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆสนุกมากจริงๆวันนี้
ครับพี่ก็ต้องขอบคุณคชามากนะครับต่อไปจ้าน้องหนิมสุดสวยนะจ๊ะ
พูดได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ
ยัง
ยังค่ะ
แม่ปอส่งเองเลยไหม
วันนี้ก็ <laughs> ขอบคุณสยามดารามากๆแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ วันนี้เรามาทำบุญกัน ก็ถือว่าแบบเราได้ทำบุญร่วมกัน
ครับ
ขอให้ทุกคนได้ความสุขกลับไปนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้องหนิมนะครับ
ของผมแบบทุกคนรวมกันนะ
ครับ
ก็ขอบคุณสยามดาราแล้วก็คาดว่าทุกคนในที่นี้มีความสุขมีความสุขไหมครับ
นี
อ่าน่ารักมากก็เหมือนได้มาเที่ยวเล่นนะครับวันนี้มันเป็นกันเองมากแล้วก็มีความสุขมาก
่ ครับผม
มาเที่ยวเล่นแสดงว่าโยนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันเนี่ยผมเห็นคะแนนมาแว่วๆเนี่ยศิลปิน เอ เอฟ ได้รับรางวัลด้วยนะจ๊ะ
อ่า
โอ้ ยรางวัลบูบี้หรือเปล่าคะ
ว่า
ไม่บอกยังไม่บอกเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับทั้งปอทั้งหนิมทั้งคชาและน้องไอซ์นะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมกับกิจกรรมสยามดารานะครับ
ครับ
Star Charity Bowling สองพันสิบสาม ครั้งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ